สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิว ไมค์ wireless นะครับ ไมค์ หนีบที่ ตัวเรานะครับเป็นไมค์ wireless ของ BOYA ตัวนี้ครับ BOYA ตัวนี้ผมซื้อมาชุดนี้จะเป็น 3,700 นะครับ ตอนนี้ผมอัดตอนนี้ผมยังไม่ได้เสียบใช้แต่ว่าผม ใช้โปรแกรมที่อัดวิดีโออยู่นี่จะเป็น ที่ผมโหลดมาจากแอป Play Store นะครับเป็น Cinema ครับ F5 ตัวนี้ผมซื้อโปรแกรมด้วยนะครับ ก็ประมาณ90 บาท ก็ลองไปซื้อใช้ดู ก็คือถ้าใช้คู่กับเขาเรียกอะไรนะครับ ตอนนี้ผมอัดเสียงสดนะจากโทรศัพท์ ก็คือถ้าเรา ซื้อตัวนี้มาผมลองไป ต่อกับโทรศัพท์พวก Android ธรรมดานะครับเหมือนผมใช้จะเป็น Oppo ปรากฏว่ามันใช้ไม่ได้ครับ ก็คือว่ามันใช้กับ ตัวนี้ไม่ได้ครับตัว wireless นี้ไม่ได้ ก็เลยศึกษาใน YouTube พอดีไปเห็นคลิปหนึ่งเขาบอกว่า ให้ใช้ Cinema F5 F5 นี่แหละ มาลองกับตัวนี้ดู ก็ลองดูมันใช้ได้ครับ เดี๋ยวดูคุณภาพเสียงกับ ตัวนี้เดี๋ยว จะลองต่อดูครับ ว่าเสียงมันจะดีไหมเสียงดีขึ้นไหม ก็คือตอนนี้ผมอัดเสียงจากกล้องโทรศัพท์ครับตัวนี้ มาเดี๋ยวลองดูตัวนี้ก่อน
หลังจากที่เรา ลองเสียบแล้วนะครับตอนนี้ผมเสียบเข้าไปแล้วในโทรศัพท์ เสียงน่าจะดีขึ้นนะเสียงดังขึ้นไหมครับ เดี๋ยวลอง ทดสอบดูลองเอามือขูดดู ได้ยินนะ น่าจะได้ยินอยู่นะครับ ก็ เสียงจะชัดขึ้นกว่าเดิมนะครับผมว่าคุณภาพเสียงก็ ใช้ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ มารีวิวแค่นี้ ครับสวัสดีครับ